นอกจากสิเฮ็ดคลิปสู่คนเบิ่งแล้ว ยังต้องมา fighting กับความคิดเห็นแตกต่าง ความคิดเห็นแตกต่างธรรมดา ปุ้มก็บ่ได้เถียงหยังดอก แต่บางเที่ยความคิดเห็นแตกต่างอันนี้ก็โพด ปุ้มรู้สึกว่ามันแปลกๆ ปุ้มก็เลยเถียง เดี๋ยวสิเอามาเป็นตัวอย่างสู่ฟัง ว่าเถียงอีหยังกันแน่ ต้นเหตุมันเกิดจากคลิปตัวนี้ละพี่น้อง สาเหตุเป็นหยังคือผิดกันกับแม่ย่าตั้งแต่ต้นจนจบ แรกๆเพิ่นก็ comment ว่าทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นล่ะ ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของก่อน ปุ้มก็เลยตอบกลับว่าใช่ค่ะ บอกตัวเองด้วยนะคะคำนี้น่ะ ลาวก็ comment กลับมา ฮ่าฮ่าฮ่าโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ปุ้มก็เลยตอบกลับไป ลาวก็ comment มาอีก แม่ตัวเองเคยทะเลาะไหม ลองย้อนดูตัวเองก่อนนะว่าทำแบบไหน กับแม่ผัวมั่ง เรื่องปลาร้าเขาเหม็นก็สมควร ทุกประเทศเขาก็เหม็น มันไม่ใช่อาหารบ้านเขา โอ้พี่น้องบ่ต้องกินนี่ยังแล้ว ถ้าบ่ได้กินปลาแดกนี่อยู่บ่ได้คักๆ แต่ไม่ใช่เอาแม่ผัวตัวเองมาด่าลงโซเชียล พอคนอื่นแย้งหน่อยก็ร้อนตัว มารยาทที่บ้านไม่ได้บอกเหรอว่าควรทำยังไง กินถั่วเน่าบ้านเขาได้ไหม กินวาซาบิบ้านเขาได้ไหม ไปอยู่บ้านเขาเมืองเขาไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอง ข่อยบ่เคยบังคับให้ผู้ใดมากินน้ำปลาแดกนำข่อย ถึงข่อยสิบ่กินวาซาบิ แล้วข่อยก็บ่กินบักถั่วเน่านำเขา ข่อยก็บ่ได้บังคับเขาให้มากินนำข่อย มันต่างกันยาย ปุ้มก็เลยตอบกลับไป ถ้าคุณไม่รู้จักเจตนาที่ฉันอยากจะทำ ก็ไปดูของคนอื่นก็ได้ ไม่ต้องมานั่งร้อนตัวคอยตักเตือนคนอื่น มันดูเหมือนเป็นคนโรคจิต เอาว่าง่ายๆ ปุ้มกับไฟคือกัน ตรรกะแบบนี้ไม่แปลกหรอกที่แม่ผัวจะไม่ชอบ ทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้ในเมื่อเอาลงโซเชียล อันนี้น่าจะว่าตัวเองนะที่เป็นโรคจิต ยายลาวก็ตอบคืนกลับมาอีก ความเกรงใจไม่มีหรอ แค่กินปลาร้าที่บ้านแม่ผัว โดยที่เขาไม่ชอบแค่นี้ก็ผิดแล้ว คิดไม่ได้จริงๆหรอ สิให้ไปกินซะ อยู่เฮียนหลังเดียวกัน ก็นั่งเฝ้าครัวอยู่ ก็เบิ่งโทรทัศน์เฝ้าครัวอยู่ ถึงลาวสิเข้าไปอยู่ในห้องกะซ่าง ขนาดต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวซื่อๆ ลาวก็ว่าเหม็น อย่าว่าแต่ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว ปิ้งไก่ซื่อๆ ลาวก็ว่าเหม็น บ่ต้องแลกหยังกันแล้วข่อย ถ้าสิคามาเกรงใจคนขนาดนี้นะ ข่อยคิดว่า ถ้าสิทรมานเจ้าของปานนี้ บ่ต้องมีแล้วผัว ข่อยก็เลยตอบกลับยายลาวว่า เออ คนที่คิดได้แบบนี้ก็มีนะ ตกใจกับความคิด ไม่คิดเลยว่าจะมีคนคิดแบบนี้ได้ การที่จะมีผัวสักคน คนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับผัว กับแม่ผัวซะทุกอย่าง จะอยู่จะกินอะไร ทำไมต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นขนาดนั้น แม่ผัวนะคะ บ่แม่นเจ้ากรรมนายเวร ที่สิอยากกินหยัง ก็สิต้องคิดว่าผิดหรือถูก ความคิดป่วยๆนี่ไปหาทางรักษาซะ ผิดกันเรื่องปลาแดก ลามมาเรื่องต่อไปอีกพี่น้อง แล้วทิ้งผัวมาอยู่ดูแลคนที่บ้านเฮ็ดหยัง มันย้อนแย้ง ย้อนเบิ่งเจ้าของนำว่าซั่น ไปหาหมอแน่เด้อ เพียสิหาย เขาเจ้าบอกข่อย เอ้า มีผัวมันต้องโตติดกันปานนั่นพุ่นบ่ มีผัวกลับไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่บ่ได้ปานนั่นบ่ เขาเจ้าก็มาว่าให้ข่อยอีก ตัวเองป่วยทางความคิดคือคิดเอาแต่ตัวเองไม่สนใจใคร กลับไปเบิ่งแม่ตู้ กลับไปเบิ่งแม่ ผิด กลายเป็นคนป่วยจิตไปซะนะงั้น เออ คนความคิดแบบนี้ก็มีเนาะ แล้วบ่ได้เฝ้าเบิ่งแม่ย่าอีกบ่ว่าซั่น ได้ดูแลแม่ผัวอีกบ่ ดูแลแต่ทางบ้านเจ้าของบ่ สรุปบ่เอาไผ เอาแต่ทางบ้านเจ้าของ ฮ่าฮ่า เอ้า ว่าไปนั่นอีก สรุปสุดท้ายหาเรื่องด่า คนแบบนี้บ่มีไผอยากอยู่นำดอกเด้อ สิไปอยู่บ้านเขา บ่เกรงใจเขา เคารพเขา ไผจะมักล่ะ คิดคิดสิคิดสิคิดสิว่าซั่น ข่อยก็ได้ตอบกลับไปว่า อ้าว เห็นล่ะคะ รู้ได้ไงว่าไม่เคารพ เป็นเทพสามตาสี่ตาบ่ยาย ข่อยก็เริ่มเดือดแล้วเด้บัดนี้ บอกให้แต่คนอื่นคิดสิคิดคิดคิด ตัวเองพูดเหมือนไม่มีสมองเลยนะ อธิบายหมดแล้วก็ยังไม่คิดอีก แค่มารยาทการกินปลาร้าที่บ้านแม่ผัวแค่นี้ก็รู้แล้วจ้า โง่กลับมาว่าเรื่องน้ำปลาแดกอีก กลับบ้านเถอะนะ ถ้าคิดได้แค่นี้ บอกตัวเองก่อนนะ ว่าคิดให้ได้ก่อน คิดถึงคนรอบข้างบ้าง ไม่ใช่คิดเอาแต่ตัวเอง มันถึงเป็นแบบนี้ไง ข่อยก็ตอบกลับไปท่อนตัวพี่น้องอย่ารอซ่า ไม่คิดหรอกกลัวไม่ได้กินปลาแดก มัวแต่ตามใจคนอื่นโดยที่ไม่มีสมองเป็นของตัวเอง ฉันไม่เป็นแบบคุณหรอก โอ้ ตามใจผู้อื่นเราไม่ได้กินน้ำปลาแดก อย่าว่าแต่น้ำปลาแดกทอนทัชีตามใจข้าเจ้าปานนั่น ก๋วยเตี๋ยวข่อยก็บ่ได้กิน ปิ้งไก่ข่อยก็บ่ได้กิน อย่าว่าแต่ปิ้งไก่ก๋วยเตี๋ยว อาหารบ้านเฮาคือกินบ่ได้อยู่เลย แล้วอีกอย่างอาหารบ้านเขา เขาบ่นิยมเฮ็ดกินเอง แม่ย่าเขาเจ้ากินหยังฮู้บ่ เต้าหู้ เต้าหู้สด ปาดปาดใส่ถ้วย ปาดบะเขือเลนใส่ แล้วก็ใส่น้ำซอส สลัด กินซ้ำหั่น สิทอดนั่นทอดนี่ห้ามทอด สิย่างนี่เรื่องย่างนี่ห้ามเลย เขาเจ้าเน้นกินขนม กะสั่นกะซื้อของนำซูเปอร์ ของที่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จแล้ว แต่มันแพง ใช้เงินหลายก็ว่าเปลียง บอกไว้เลยข่อยบ่ได้กินน้ำปลาแดกข่อยบ่ได้กินบักพริก ข่อยบ่มีแฮงเฮ็ดงาน ข่อยบ่ได้มานั่งนอนเว็นคือจั่งแม่ย่าเบิดมื้อเบิดเว็นขนาดนั้น ข่อยมีชีวิตเป็นของเจ้าของ ถ้าสิเว้าถึงมารยาทปานนั้น เกรงใจคนปานนั้น โอ้ สำหรับข่อยเรื่องผัวเรื่องแม่ย่านี่ ข่อยบ่เอาก็ได้เด้อ จั่งใดเรื่องกินข่อยก็สำคัญที่สุด ชีวิตข่อยข่อยต้องกำหนดเองได้ ข่อยสิบ่เกิดขึ้นมาเป็นเบี้ยล่างคนขนาดนั้น แม่นอยู่บางสิ่งที่ข่อยยอมข่อยยอมได้ แต่บางอย่างถ้ามันเกินกำหนดที่ข่อยสิยอมข่อยก็บ่ยอม ยัง comment ยังบ่ทันได้จบซ้ำนี่พี่น้อง โทษหลายๆที่จ่มไปก่อน มารยาทมันสอนกันไม่ได้จริงๆ ว่าควรทำแบบไหน รู้ว่าปลาร้ามันเหม็น แล้วบ้านเขาไม่ชอบ ยังจะหาวิธีกินเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นไม่ได้ แย่เลยนะ การที่อยากจะกินควรใช้ความคิดสักนิด อยากกินอีหยังก็ต้องใช้ความคิดขนาดนั้นเลยเหรอ แบบนี้เขาเรียกว่าไร้สมองนะ มันไม่ใช่บ้านตัวเอง โอ้ สิกินอีหยังก็ต้องใช้ความคิดต้องใช้สมองขนาดนั้นเลยเหรอ เกรงใจคนปานนั่นนี้บ่ได้มีสมองเป็นของเจ้าของแล้ว สิมาตามใจผู้อื่นปานนั้นอยู่เมืองนอกอีหลี มันบ่มีผู้ใดอดได้ปานนั้นดอกยาก ผู้ใดอดแนวกินที่เจ้าของเคยกินได้นี่ สุดยอดเลย บอกไว้เลยข่อยผู้หนึงละสิบ่ยอมอด มีชีวิตเป็นของเจ้าของ ตั้งหลักเกณฑ์เป็นของเจ้าของบ่แม่นว่าบ่มีมารยาท แต่การที่เฮายอมคนอื่นทุกอย่าง มันสิเฮ็ดเป็นการให้เขามาเอาเปรียบเฮาขึ้นไปเรื่อยๆ กดขี่เฮาไปเรื่อยๆ จากอยู่ใกล้ๆเทียมเกือบเทียมเขา ต่อไปถ้าเฮายอมไปเรื่อยๆเฮาก็ไปอยู่ใต้ตีนเขาพุ่นล่ะพี่น้อง บางอย่างยอมได้ก็ยอมข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ยอมเลยข่อยยอมคักเลยล่ะช่วงหั้นแต่ถ้าข่อยคิดว่าข่อยไปบ่ไหวข่อยว่าเป็นผู้เฒ่าข่อยก็แค่ถอยออกมา บางคนเขาเจ้าบอกว่าถ้ามันข่อยข่อยตีแล้วข่อยอยู่กับผู้เฒ่ามาข่อยอยู่กับแม่ตู้มาข่อยบอกไว้เลยว่าข่อยบ่กล้าตีผู้เฒ่า ถึงผู้เฒ่าผู้หั้นข่อยสิฮักบ่ฮักหรือสิเฮ็ดดีบ่ดีกับข่อยก็ซ่าง บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องใน comment นี่ มันบ่ได้เรียบเรียงให้คือจั่งตอนที่ปุ้มเถียงกันกับเขาตอนตอบกันอยู่ กลับคืนเข้าไปอ่านเบิ่งอีกเที่ยมันบ่ได้เรียบเรียงคือจั่งที่ปุ้มเถียงกันตอนนั้น บางคนเข้าไปอ่านอาจจะสับสนแหน่มันบ่คือกัน